สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถครอบครัวทรงหรูๆเน้นใช้งานสบายๆครับกระทัดรัดไปได้ทั้งบ้านนะครับกับ Freed นะครับ 1.5 ออโต้มือเดียวป้ายแดงปี 2011 นะครับประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับอัตโนมัติ ไมล์แท้นะครับ 70,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับผ่อนได้นะครับ 7,000 โดยประมาณนะครับผ่อน 6 ปี ราคาสดนะครับ 420,000 บาทนะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถสภาพสดมากๆนะครับใช้งานน้อยนะครับคุณแม่ใช้รับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับคันนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับใครสนใจนะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับที่มินบุรีนะครับบริการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับแอร์ออโต้นะครับแอร์2แถวนะครับเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับเน้นใช้งานนะครับเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้5คน6คนไปได้ครับรับส่งน้องๆหนูๆไปโรงเรียนสบายๆครับรุ่นนี้รถสวยมากๆนะครับสีขาวปี 2011 ตัวท็อปนะครับสภาพดีไมล์ก็แท้มือเดียวป้ายแดงประวัติก็ชัดนะครับเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบครับชุดแต่งรอบคันยางปี 2021 ครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นอนนะครับคันนี้รับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับการันตีถ้าตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดนะครับคืนเงิน2เท่าเลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับชมเช็คดูได้ครับสมาชิกบ้านไกลนะครับถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับรับประกันนะครับแจ้งมาเลยครับเดี๋ยวกับผมจะดูแลให้นะครับสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะครับสวยมากๆครับภายในก็สวยๆเน้นใช้งานนะครับไปกันได้หลายคนน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่ขึ้นลงสะดวกสบายครับนี่นะครับประตูสไลด์แล้วก็เบาะแถว2ก็เป็นเบาะ V นะครับแถว3ก็นั่งได้วางของพับได้นะครับรถสวยสะอาดครับคันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับเป็นตัวท็อปปี 2011 ครับ ราคานี้นะครับผมกล้าพิสูจน์เลยครับลองเช็คดูได้ครับราคานี้กับสภาพนี้ งามๆแน่นอนครับ1ใน100จัดไปเลยครับรถสวยสะอาดสมบูรณ์สุดๆครับประวัติก็ชัดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับรถสวยสภาพเดิมน็อตไม่ขยับด้านหน้าด้านท้ายอยู่ครบครับรถสภาพแทบจะเป็นป้ายแดงก็ได้นะครับใช้ดูแลเข้าศูนย์ตลอดเช็คทุกระยะนะครับฝากไว้นะครับคันนี้ถ้าบ้านไหนกำลังหารถครอบครัวนะครับเครื่อง 1,500 ครับใช้งานสบายๆครับเน้นใช้งานกระทัดรัดไปกันได้หลายคนเดินทางสบายๆครับลองชมเช็คดูรถทดลองขับอยู่ที่มินบุรีนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับรถสวยสภาพแบบนี้นะครับชุดแต่งรอบคันทรงหรู VIP ขนาดย่อมๆได้เลยครับรถครอบครัวประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับยางช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้เรียบร้อยสภาพสมบูรณ์กับทรงหรูๆขนาดนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งเลยกับสมาชิกนะครับคุณพ่อคุณแม่หนุ่มๆกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับคันนี้เหมาะมากๆนะครับซื้อทีเดียวจบครับไม่ต้องซื้ออีกแล้วในอนาคตนะครับชมดูก่อนเช็คดูได้ครับสวยมากๆครับคันนี้ขอบคุณครับ